รอฝนตกหน่อยนะแหม
ใช่ นี่ขนาดฝนไม่ตกยังเอาแล้วอุ้ยอุ้ยโดนแล้วอุ้ยหลุด
โอ้
หัวไปนู่นแล้ว
ไงพี่ขึ้นนู่นละเออ
เออ
ใหญ่อุ้ยไงพี่
อุ้ยอุ้ย
ขาดเลย
เอ้ย
โอ้
เฮียโดนสายช็อกเหรอ
โหใหญ่
เอ้ยโดนใหญ่ด้วย
ดำด้วย โอ้ โห
โอ้โห
ใหญ่จัด ขึ้นใหญ่จริงพี่ตัวนั้นเลย
เออว่ะ
หืม
นี่แสดงว่าสุดๆเลย
เจ๊งเดียววันนี้เขามีที่โล่ง
โอ้โห action อะไรวะเนี่ย อุ้ย อุ้ยเอา
โอ้ย
โอ้ย
ขาดเหรอ ใช่
ขาด
โอ้
รู้ไหมเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นอ่ะนี่ไง นี่ไง นี่ไง ไม่ได้ปิด
อ๋อ
สวัสดีนะน่าตกปลาทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็พบกันอีกครั้งนะครับกับ Alone Fishing วันนี้เราก็ออกหมายกันอีกครั้งนะครับวันนี้ออกเป็นชะโดนะครับมาแก้มือ หลังจากที่เมื่อวานนี้ กัดของผมไป3ตัวนะครับ กัด3ตัวขาดหมดเลยครับ เนื่องจากว่า PE มันผุแล้วนะครับ เมื่อวานต่อสายหน้าขาดตรงสาย PE ที่ต่อกับสายช็อคหมดเลยนะครับเสียดายมากเลยตัวใหญ่ทั้งนั้นเลยนะครับ เดี๋ยว วันนี้เรามาดูกันนะครับวันนี้มาแก้มือว่าจะได้เพิ่มหรือเปล่านะฮะแต่เมื่อเช้ามาไปแล้วครับเมื่อเช้านี้มาแล้วได้1ตัว เดี๋ยวมาดูที่นี่ช่วงบ่ายนะครับเดี๋ยวมาดูช่วงบ่ายว่าจะได้เพิ่มอีกหรือเปล่านะครับชะโดเยอะมากเลยครับคลองนี้ เป็นไตนะครับไตถ้วยกับไตเอิร์ธนะครับพามา แต่เราน้องๆเขาก็ตามมานะครับนี่ผมมาก่อนเดี๋ยวเราไปดูนะครับจะได้ตัวหรือเปล่า โดนแล้วครับ โดนแล้ว โดนแล้วโดนแล้ว เข้าป่าอย่าเข้าป่าอย่าเข้าป่า โดนแล้วครับ ออกมาออกมาออกมา โดนแล้วครับ โอ้โหขึ้นมาเลยก็ได้ครับ ไม่ งั้นไม่ได้ติดปลา
เสียติดหญ้า
ครับ
ติดหญ้าทั้งหมดเลย เดี๋ยวเอาขึ้นมาได้
ติดผักแล้วเมื่อกี้ครับ
วานนี่ก็ได้ตัว
โอ้ชะโดครับ
4 โลกว่า
โอ้โห เริ่มเลย ตัวนี้สัก2 โลได้ไหมครับเนี่ย
ทางสู่ฝน
ครับ
ดีละ
นี่ครับชะโด
ไม่มีใครเข้ามาเนี่ย
เดี๋ยวลองชั่งดูนะว่ากี่โล เดี๋ยวลองมาชั่งดูกันนะครับว่าตัวนี้กี่โล
การช่างให้ด้วย
โอ้ตัวนี้ไม่ถึง2 โลนะครับ 1.875 นะครับ เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวให้ลุงเขาไปกินนะครับ ไม่ได้เอาไป ติดอย่างนี้ไม่มีทางหลุดเลยครับเนี่ย ใส่ไหนครับลุง
บางทีก็ได้มั่งไม่ได้มั่ง
อ๋อครับส่วนมากผมตกก็ปล่อยหมดนะครับ อยู่หอครับ
โอ้ไปปล่อย โชคดีโชคดี
ครับผม อยู่ครับ อยู่แล้ว อยู่แล้ว อุ้ยเหยื่อไปแล้วครับหนึ่งตัว โอเค เมื่อกี้เห็นมันขึ้นอยู่ตรงขอบขอบพอดีนะครับมันลอยอยู่ ก็เลยลองตีเข้าไปในช่องดูโดนเลยครับ ไม้สองไม้เอง แรงดีครับ นี่ครับชะโด ตัวนี้สักผมว่าสักโลกว่าๆได้ครับไม่ได้เอาที่ชั่งมาแล้วนะ เดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับว่าจะได้เพิ่มอีกหรือเปล่านะ เดี๋ยวชะโดตัวนี้อาจจะเก็บไว้ให้น้องที่จะมาอีกนะครับแต่ตอนเย็นนัดเจอกับน้อง เดี๋ยวไปดูกันต่อครับ โดนหางป่าวะเนี่ยอุตส่าห์ส่งด้วยเมื่อกี้เรียบร้อยว่าแล้ว หางขาด ส่งด้วยเมื่อกี้ วัดไม่ได้ครับติด โอ้ไม่ยราบ ทีนี้ ปลายติดต้นมายาลาบเมื่อกี้เนี่ยโอ้โหเซ็งเลย